เรากำลังจะ ออกไป ซื้อของข้างนอก
มีคนออกมาซื้อของบ้างนะคะ คิดว่าจะเป็นเมืองร้างไปซะแล้ว ตอนนี้นะ เราก็มาอยู่ที่ร้านเอเชียแล้วนะคะ โห ของเยอะมากเลยค่ะ ที่นี่ขอบอกเลยนะคะว่าของเขาเนี่ยครบจริงๆนะ ไม่ว่าจะเป็นของเทศของไทยของมาเลเซียนะคะ ของเอเชียต่างๆเยอะแยะมากมาย ผักก็เยอะนะคะ แต่จะลองสังเกตได้ว่านะคะ ผักเนี่ยแหว่งไปเยอะเลยค่ะ โหยคนเนี่ยกลัวนะคะจะออกมาซื้อของไม่ได้นะคะ ก็เร่งช็อปกันใหญ่เลยดูสิคะ ชั้นมาม่าเนี่ยแทบจะเกลี้ยงเลยค่ะ แทบจะไม่มีมาม่านะคะ
มาม่าหมดเลยนะคะ
ให้เราเลือกแล้วนะ โดยเฉพาะรสชาติที่ฮิตและยอดนิยมขายดีนะคะ โอ้ มันสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย
นี่ค่ะ
โอ้โห จะว่าไปก็น่ากลัวอยู่นะ
อันนี้อร่อยมาก
รสชาตินี้อร่อยนะคะแนะนำนะจ๊ะ
รสชาติใครที่แบบชอบรสชาติเผ็ดๆนะคะ
ใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านนะจ๊ะ
อันนี้แนะนำเลย
อย่าพลาดนะ ทอดไข่ดาวนิดๆนะคะ อร่อยเลยนะ
มาช้อปปิ้งกับคุณแม่วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นการล็อกดาวน์วันแรกแต่ว่า ก็ยังสามารถออกมาซื้อของอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะ เนาะ เราก็ออกมาช้อปปิ้งกันนะคะ ซื้อของกินเนาะเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเราแบบ ของกินหมดเกลี้ยงตู้เลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเอเชียนะคะ เป็นร้านใหญ่มาก แล้วก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะ ขายทุกอย่างเลย ของใช้ในบ้านด้วยนะคะ ก็จะมีแบบหม้อมีอะไรขายด้วยมีหม้อมีกระมังนะคะ แล้วก็มี เตาบาร์บีคิวหมู นะคะ
หลังช้อปปิ้งกันแล้วก็มาทำอาหารให้ลูกให้ผัวกัน
วันนี้ เราจะมาทำเมนู โจ๊กหมูใส่ไข่นะคะ ให้กับน้องโซเฟียกันนะคะ ตอนนี้น้องอายุ 13 เดือนนะคะ เราก็จะใช้นะคะข้าวหอมมะลินี่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ โอเคน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะมาใส่หมูกัน อันนี้เป็นหมูที่เราหมักเอาไว้แล้วนะคะแช่ตู้เย็นไว้ เราจะมาใส่หมูหมักให้น้องกันนะคะ ทำเป็นอันเล็กๆก็ใส่ลงไป ไข่นะคะ ทานง่ายๆนะคะ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไป ค่ะ นะคะ
จากลักษณะการทำนะคะ ดูชำนาญแม่บ้านแม่บ้านค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เดาค่ะ
น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวหอมมะลิที่เราปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะลงไป เราใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ เรียบร้อยค่ะ
ก็แอบดูมาจาก TikTok นะคะ กอบเข้ามาล้วนๆ
เสร็จแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ
ลูกผัว happy กันทั่วหน้าค่ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่